สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่รับชมคลิปของผม แล้วก็ผู้ที่ เข้ามาตามผมทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาดู พระสมเด็จนะครับ เป็นพระสมเด็จเนื้อขาวงาช้างนะครับ ที่มา จากปูนเปลือกหอยนะครับ แล้วก็มีเนื้อวรรณะสีขาวงาช้างนะครับ มีการแตกลายงาแตกลายสังคโลกบริเวณพื้นผิวด้านหน้า ขององค์พระนะครับ เป็นเนื้อขาวนะครับ ถ้าดูในกล้องก็จะเหมือนขาวอมชมพูนะครับ ถ้า ดูตาม โดนแสงอาทิตย์หรืออะไรก็จะออกขาวเหมือนเปลือกไข่นะครับ เป็นเนื้อที่มีการแตกลายสังคโลกบริเวณพื้นผิวด้านหน้านะครับ หรือว่าถ้าเกิดส่องกล้องไป ด้วยกำลังขยายสูงนะครับ เนื้อด้านหน้าก็จะมีการมองดูคล้ายๆกับ ฟันของเรานะครับ ฟันกรามฟันอะไรเงี้ยที่มีการแตกลาย ขออนุญาตนะครับ กล้องอาจจะไม่ค่อยชัดแต่ว่า ก็จะถือไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นคลิปที่ผมทำเพื่อให้ศึกษาเนื้อพระสมเด็จวัดระฆังที่มาจากปูนเปลือกหอยนะครับ ปูนเปลือกหอยธรรมชาติ ที่ผ่านอายุนะครับ อายุต้องได้ขนาด100 กว่าปีนะครับ ถึงจะมี วรรณะพื้นผิวที่แตกลายสังคโลกอย่างนี้ได้นะครับ พื้นผิวนะครับด้านหลังนะครับ อันนี้ภาพผมก็สะสมมาจากคนละพื้นที่นะครับ แต่ว่าพื้นผิวด้านหลังก็จะมีการ ลักษณะคล้ายกันนะครับ เป็นเนื้อสีขาวนะครับ มีคราบ ฝ้าสีน้ำตาลจางๆนะครับ ผิวจะเลื่อมมันนะครับ จับดูจะเลื่อมมันนะครับ จับดูจะเลื่อมมัน แล้วก็ พื้นผิวด้านหน้าจะมีการแตกลายเล็กน้อยนะครับ เป็นแตกลายสังคโลกนะครับ เหมือนกับงาช้างนะครับ ขาวเหมือนขาวงาช้าง เนื้อดูในกล้องจะเหมือนขาวอมชมพูนะครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จที่ผมได้มาจากคนละพื้นที่นะครับ เมื่อเราดูในระยะไกลนะครับ เนื้อเขาจะขาวนะครับ ขาว ขุ่นๆขาวอมชมพูนะครับ ดูในกล้อง แต่ว่าเป็นเนื้อที่มาจากปูนเปลือกหอยธรรมชาติ ดูการแตกลายของเขานะครับ เขาจะแตกลายสังคโลกนะครับ เหมือนกับฟันกรามของเรา อันนี้ก็จะมีการแตกลาย ลักษณะของคราบสีน้ำตาลที่แทรกเข้าไปอยู่ใน รอยที่แตกสังคโลกนั่นนะครับ เป็นจากคราบฝุ่นคราบอะไรที่ปกคลุมมานานนะครับเมื่อ มีการแตกลายสังคโลกไปแล้วคราบพวกนี้ก็จะเข้าไปอยู่ตามซอกของ ในรอยสังคโลกนะครับ ลักษณะเนื้อแบบนี้นะครับเป็นเนื้อที่เป็นพระสมเด็จวัดระฆังที่มีอายุมวลสาร ที่เก่าแก่จริงๆครับเก่าแก่จริงๆวันนี้ผมนำมาทำคลิปให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับเป็น ลักษณะคลิปของพระสมเด็จวัดระฆังที่มาจากเนื้อปูนเปลือกหอยนะครับได้มาจากคนละที่ แต่วันหน้าด้านหลังต่างๆนะครับก็เหมือนกันนะครับเหมือนกัน เป็นวันหน้าที่มีความสวยงามมากๆนะครับเป็นวันหน้าที่หายากนะครับ โทนวันหน้าจะเป็นโทนวันหน้าเดียวกันเลยครับแต่ว่าพระสมเด็จได้มาคนละที่นะครับ ได้มาคนละที่ก็เป็นเนื้อ ขาวอมเหลืองหรือว่าขาวแบบงาช้างนะครับ ข้างล่างสององค์นี้เป็นพิมพ์เดียวกันนะครับส่วนข้างบนก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่ พระประธานนะครับดูลางๆจะมีเหมือนเส้นแซมเล็กๆนะครับแต่องค์นี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่เหมือนกันนะครับ ก็เป็นพระที่มีความสวยงามครับมีความสวยงาม เนื้อหามวลสารก็ยากนะครับยากที่จะ เลียนแบบขึ้นมาได้นะครับแบบนี้เป็นพระที่ธรรมชาติแท้ๆนะครับ ก็วันนี้ก็ดูคลิปคร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะครับก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปยาวๆให้ดูอีกครั้งนึงครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปของผมนะครับ สวัสดีครับ